สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาสรุปกิจกรรมเด่นประจำเดือนตุลาคม 2566 ของจังหวัดพะเยาดังนี้ 10 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา ปลัดจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของแก่ครอบครัวของแรงงานไทยในพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ที่ได้รับผลกระทบและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล พร้อมทั้งได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้ญาติของแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบที่บ้านสันป่าม่วง ตำบลหนองหล่ม อีกจำนวน 11 รายด้วย โดยขณะนี้แรงงานที่ได้รับบาดเจ็บ รวมถึงแรงงานอีกหลายรายได้ทยอยเดินทางกลับมายังจังหวัดพะเยาแล้ว จากข้อมูลสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยาณวันที่ 26 ตุลาคม 2566 แรงงานที่เดินทางกลับแล้ว 125 ราย การให้ความช่วยเหลือเยี่ยมครอบครัว 24 ครอบครัว แรงงาน 24 ราย ให้คำแนะนำปรึกษา 117 ราย รับคำร้องขอติดตามสิทธิประโยชน์จำนวน 14 ราย จากแรงงานที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลทั้งสิ้น 421 ราย 12 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากำจัดผักตบชวาและวัชพืชกวานพะเยา ถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2566 โดยได้ร่วมกับนายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจ จิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในกวานพะเยา ปรับปรุงทัศนียภาพรวมถึงทำความสะอาดบริเวณรอบกวานพะเยาให้สวยงาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตด้วย 13 ตุลาคม นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนจิตอาสาพระราชทานในจังหวัดพะเยา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2566 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา 16 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้มอบหมายให้นายเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่บ้านห้วยก้างปลาหมู่ที่ 13 ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน เพื่อเร่งช่วยเหลือราษฎร รวมถึงเร่งฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ หลังจากเมื่อกลางดึกของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เกิดฝนตกอย่างหนักและต่อเนื่องในพื้นที่ ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หมู่บ้านห้วยก้างปลา โดยกระแสน้ำได้พัดบ้านเรือนราษฎรเสียหายทั้งหลังจำนวน 2 หลังคาเรือน และเสียหายบางส่วน 4 หลังคาเรือน รวม 6 หลังคาเรือนโดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 4 ราย และสูญหาย 1 ราย ขณะที่หลายหน่วยงานในพื้นที่ได้ระดมความช่วยเหลือต่างๆ เพื่อเยียวยาญาติผู้สูญเสีย และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ 19 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 ซึ่งจังหวัดพะเยาโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยา ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองพะเยาจัดขึ้น ณ บริเวณโบราณสถานบ้านร่องไฮหมู่ที่ 2 ตำบลแม่สายอำเภอเมืองพะเยา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี เสียสละและอุทิศตน 20 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจ แรงงานชาวพะเยาที่เดินทางไปทำงานและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล พร้อมตรวจติดตามการซ่อมแซมบริเวณจุดสะพานชำรุดจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก ณ บ้านหนองหล่มหมู่ที่ 8 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วย จากนั้นลงพื้นที่ให้กำลังใจและติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีเกิดเหตุฝนตกหนักในพื้นที่บ้านห้วยกังปาหมู่ที่ 13 ตำบลบ้านสะอำเภอเชียงม่วน พร้อมทั้งรับฟังการรายงานสรุปความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายด้วย 23 ตุลาคม นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานนำรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ศาลากลางจังหวัดพะเยา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตประจำปี 2566 ด้วย ต่อไปเป็นปฏิทินการจัดกิจกรรมของจังหวัดพะเยาในเดือนพฤศจิกายน 2566 ดังนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยากำหนดจัดกิจกรรมอนุรักษ์ สืบสาน และเผยแพร่การตีกลองปูจาจังหวัดพะเยา และกิจกรรมตลาดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชนรอบกวานพะเยา ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป และจัดพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 17-18 พฤศจิกายน ณ วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา